สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมหนึ่งคันนะครับ จากที่เคยเห็น Toyota Camry ตัวท็อปไปแล้วนะครับ เรามาดูตัวธรรมดาบ้างนะครับ ตอนนี้เป็น Camry ปี สองพันสอง นะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ ตัวนี้ติด LPG นะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ใครสนใจก็ไปดูรถได้แถวสุขสวัสดิ์นะครับ คันนี้เปิดขายที่ราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ ใครที่มีงบประมาณ หนึ่งแสน อยากได้ Camry ไว้ใช้งาน ลองไปเจรจาทดลองขับคันนี้ดูนะครับ ผมว่าน่าสนใจมากๆ ราคากำลังดีครับ เอาไปใช้งาน ลองดูนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ แต่ที่แน่นอนก็ยังมีแอร์หลังให้นะครับ ระบบไฟฟ้า ลองชมดูก่อนนะครับ สวยถูกใจหรือเปล่า เย็นทั่วถึงนะครับ มีแอร์ข้างหลัง ก็ประมาณนี้นะครับ สภาพจัดทรงไว้ให้เรียบร้อย สีใช้งานได้ครับ ก็ลองชมดูนะครับ ติด LPG บางคนชอบ บางคนไม่ชอบก็แล้วแต่ถนัด เลือกได้ตามความชอบนะครับ ราคามีและแพงและถูก ผมก็เอามาให้ดูหลากหลายนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาแล้วก็เลือกเรียนรู้ไปด้วยกันครับ สภาพแบบนี้ปีแบบนี้ เขาผ่อนเท่าไหร่ เขาสดเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ เพื่อจะได้มีความรู้ด้วยเพิ่มไว้ด้วยนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนของ Camry ครับ ใน Camry Club ในแฟนเพจ Facebook ครับ มีทั้งคลับคนที่ใช้งานจริงมาแบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็ช่างเก่งๆ เขาก็เข้าไปอยู่ในคลับและเพื่อจะขายของนะครับ พวกเราก็อยากรู้ว่าสนใจก็เข้าไปดูนะครับ คันนี้สวยครับ สมบูรณ์สภาพสะอาดน่าใช้ครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบหรือเปล่านะครับ ถ้าใครถามว่าติดแก๊สแล้วจะเป็นยังไงบ้าง เขาก็ใช้กันอยู่เยอะครับ ลองชมดูนะครับ ถูกใจก็จัด ไม่ถูกใจก็ปล่อยผ่านครับ สภาพมีหลากหลายมากมายเลยครับ ให้พี่น้องได้เลือกตามงบประมาณนะครับ ถูกบ้างแพงบ้าง ก็จัดสรรกันครับ ผมทำหน้าที่นำเสนอ พี่น้องตัดสินใจได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ คันนี้ติดแก๊ส LPG นะครับ สนใจไปดูรถได้นะครับ สุขสวัสดิ์ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทครับ